น้องแยมเนี่ยเขาเคยเป็นซึมเศร้าเขาก็เป็นคนที่ชอบเต้นเหมือนกัน แล้วเขาก็เต้นจนกระทั่งเขาหาย เขาแบบอยากจะให้คนได้หายเจ็บป่วย เพราะเขารู้ว่าการเป็นซึมเศร้าแล้วมันทรมานยังไง
เข้าใจค่ะ เกิดจากอะไรทำไมเราถึงเป็นซึมเศร้า
อกหักพี่จันจิยังอกหักแล้วแบบว่า
โอ้ย
แยมแบบว่าผิด
คนเป็นซึมเศร้าเพราะอกหักเยอะมากเหมือนกันนะคะ
ใช่คือแยมอะแบบผิดหวังในเรื่องความรักความรักมามาเยอะมาหลายครั้งมากแต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยมันเหมือนกับว่าความคาดหวังมันสูงสุดอะไรเงี้ยค่ะแล้วคราวนี้พอมันเกิดความผิดหวังแบบช็อกแบบรุนแรงอ่ะมันกลายเป็นความเครียดเฉียบพลันเหมือนรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าไม่มีค่าเพราะเราเอาคุณค่าไปฝากไว้ที่เขาอ่ะ
เข้าใจ อืม ใช่ แล้วตอนนั้นก็คือไม่มีคน
แล้วพอเขา ตอนนั้นแยมไม่มีเพื่อนคบด้วยความที่เราอ่ะเป็นคนที่มีพื้นฐานคิดลบมาตลอดอะไรเงี้ยค่ะมันก็เริ่มแบบแล้วยิ่งมีภาวะกดดันเรื่อยๆคนก็ยิ่งถอยห่างเราไปแล้วยิ่งพอพอเราเป็นซึมเศร้าอ่ะเหมือนตอนนั้นอ่ะก็ไม่มีใครเลยแล้วก็เลิกทำงานด้วยเพราะว่าไม่มีกระจิตกระใจจะไปทำงานออกจากงาน
เหตุผล อ่า อืม
จีเคยแบบเป็นแบบน้องไหมแบบ
อกหักหรอ คือมันก็จะเศร้าแต่สิ่งที่จิจัดการก็คือจันจิจะอยู่กับครอบครัว อยู่กับพี่สาวจะอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมีความรัก
คือเราเราก็จะไม่ปล่อยให้ตัวเองอยู่คนเดียวอะเราเราจะระบายเสมอ มันเลยไม่เคยมีปัญหาแบบ เพื่อนก็ช่วยแบกปัญหานั้นๆมาตลอด
ช่วยกันเคลียร์ออกไป
ก็ก็ก็เคยคิดว่าเฮ้ยจะเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า เพราะเราเป็นคนอินมาก แต่แบบ
เออ
แต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราผ่านมันมาได้ทุกๆครั้งโคตรโชคดีเลยอะใช่แล้วเราก็เราก็เคยเป็นคนเอาแต่ใจอย่างนี้เหมือนกันนะคะ มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้จริงๆแบบประชดตัวเอง
อืม
ที่แบบว่าเหมือนเลิกกับแฟนด้วยความการที่ทำตัวไม่ดีแหละ แต่แบบเราไม่เคยมองตัวเองไงตอนนั้นเหมือนกันตอนนั้นก็ประชดด้วยการกินพาราเซตามอลแต่ไม่ได้อยากตายนะ
อืม เออ
คือเด็กๆกินไปก้นกระปุกค่ะ
กินไปกี่เม็ด
แต่จริงๆเชื่อว่าเด็กๆอ่ะต้องมีคนทำอย่างเงี้ยเยอะมากแน่ๆเพราะว่าแบบ
เออเออ ดูหนังด้วย
ดูหนังดราม่าอะไรเงี้ย
แล้วทำไมต้องโทรไปบอกคนที่เรารักว่าฉันกินยาอ๋อจริงเหรอ
บอก
ฉันกินยานะจริงๆแล้วไม่ได้อยากตายเรียกร้องเรียกร้อง
ใช่บอก ไม่ได้ไม่เคยอยากตายไม่เคยคิดอยากจะตายกลัวตายมากค่ะ แต่ว่ากินเข้าไปแล้วก็
เออ อันนี้ไม่ควรทำไม่ควรทำ
สุด ไม่ควรทำบอกก่อนเลยว่ามันมันเป็นประสบการณ์ที่แบบแล้วประกันก็คือบอกว่าเราฆ่าตัวตายแล้วก็เบิกค่ารักษาพยาบาลไม่ได้
พ่อแม่ลำบาก
ไม่คุ้มเลยเพราะว่าจริงๆว่าจำจะทำอีกรอบแล้วพ่อปัดพาราออกจากมือแล้วแบบเขาด่าจริงๆจำได้เลยแล้วแบบตอนนั้นเราเราไม่รู้สึกอะไรแต่พอกลับไปมองเราแบบเอ้ยพ่อพ่อต้องเจ็บปวดแน่ๆเลยถ้าเห็นเราแบบพยายามทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ ทีนี้กลับไปย้อนถึงแยมว่าแล้วยังไงมาไงทำไมถึงแบบหันมาเต้นเพื่อออกจากซึมเศร้าได้อะไรเป็นแรงบันดาลใจหรือแบบจุดเปลี่ยน
ก็เหมือนกับแบบพอมัน มันดิ่งจนถึงขั้นสุดแล้วมันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วอ่ะไม่งั้นแยมจะแบบคือแยมอยู่ตรงนั้นอะประมาณสองเดือนมั้งนั่งอยู่กับนั่งอยู่กับที่มันไม่อยากทำอะไรไม่อยากแม้แต่จะไปกินข้าวยังไม่อยากลงไปกินข้าว
ไม่อยากแม้แต่จะหายใจเถอะว่างั้นนะซึมเศร้า
ใช่ไม่อาบน้ำพี่จันจิแยมตัวเน่าแบบหัวแบบ
เข้าใจ ความ
เราต้องเหมือนต้องต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละมันเลยไปหาวิธีการที่แบบจะย้ายโฟกัสค่ะและอะไรคือความสุขของเราแล้วก็ย้อนคิดเอ้ยมันคือการเต้นเราลองไปขยับร่างกายดูไหมลองเปลี่ยนร่างกายไหมอะไรเงี้ยเปลี่ยนร่างกายแล้วมันก็เปลี่ยนอารมณ์แล้วคราวนี้มันมันมีคำพูดคำพูดหนึ่งนะว่าแบบว่าเอ่อ
อืม
motion สามารถเปลี่ยน emotion ได้ใช่ไหมคะอืม
โอ้การเคลื่อนไหวสามารถเปลี่ยน อารมณ์ความรู้สึกได้
ใช่
เหมือนเหมือนพื้นฐานที่คนเคยบอกว่าแค่เรายิ้มให้ตัวเองหน้ากระจกต่อให้เราไม่มีความสุขเราก็จะความรู้สึกเราก็จะเปลี่ยน
เราจะมันจะดีขึ้นใช่ค่ะเพราะว่ามันสัมพันธ์ยมแล้วคราวนี้พอแยมเริ่มมาทำอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเห็นผลจริงแยมก็เลยยิ่งศึกษาเรื่องเนี้ยเรื่อยๆเลยเรื่องเอาความสัมพันธ์ของการเคลื่อนไหวกับจิตใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ยิ่งลงลึกเรื่อยๆแล้วก็แบบ
เราเราก็เลยเปลี่ยนโฟกัสเลย มันทำให้เราแบบหลุดออกมา
ใช่แล้วก็เลยมัน ไม่ใช่พอเราทำแบบต่อเนื่องอ่ะมันหายไวเลยอ่ะคือมันแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงแบบอย่างนี้
จริงๆแบบบางทีการที่เราอยู่เฉยๆมันทำให้เราแบบรู้สึกเราไม่มีคุณค่าในตัวเองอะแต่พอเราได้ทำอะไรที่มันแบบสนุกแล้วทำแล้วมันมีความสุขอะมันก็จะทำให้เราแบบ
อ่า
เออมันทำให้รู้สึกดีกับตัวเองอะค่ะมันก็จะเป็น
เออคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วด้วยนะ
ใช่มันเป็นพื้นฐานเลยพอเราบางทีเราไม่ทำอะไรบางทีมันกลายเป็นซึมเศร้าโดยที่เราไม่ทำอะไรอะ
โอเค
แค่เราไม่ได้ทำอะไรแต่ถ้าเราเต้นจิ๋วว่าเชื่อว่าเออมันจะมันจะหลั่งสารความสุขแน่นอนอยู่แล้วต่อให้คุณเต้นแบบไม่ได้เป็นเลยต่อให้เต้นได้นิดหน่อยจริงๆเชื่อว่าทุกคนอ่ะจะต้องมีความสุขแต่ว่าพื้นฐานของความมีความสุขจริงๆเชื่อว่าคนที่สอนด้วยเขาต้องมี mindset ที่แบบคุณทำได้
อ่าใช่ อืม แล้วพอแล้วพอจิแบบพี่ชวนจิมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมีน้องคนนึงอ่ะเขาใช้การเต้นให้ผ่านเรื่องราวความทุกข์แล้วก็โรคซึมเศร้าเขาได้จิคิดยังไงรู้สึกยังไง
ด้วยอ่ะ อืม โอ้ยมันมันเป็นเรื่องจริงค่ะเพราะว่าตอนที่จีเป็นแดนเซอร์อะบางทีอะเราเหนื่อยมากเรามีเรื่องความรักมีเรื่องงานเนี่ยพอเราเต้นบางทีเราก็ลืม
อ่ามันเป็นมีสมาธิด้วยเนาะ
เราเราโฟ เรามีสมาธิเราเปลี่ยนโฟกัสเราเราไปโฟกัสในเรื่องของการจำท่า pattern แล้วก็ความเหนื่อยของเราคือมันเปลี่ยนโฟกัสค่ะมัน
มันทำให้เราไปอยู่กับตัวเองนะ
ใช่มันทำให้เราผ่านช่วงเวลาร้ายๆแบบบางทีเรารู้สึกว่าช่วงนั้นมันแย่มากแต่ว่าพอเราเต้นปุ๊บเออมันผ่านไปแล้วบางทีเรานั่งแค่แป๊บเดียวเรามีเวลาคิดแบบเป็นร้อยอย่างเลยอะบางทีการเต้นบางทีมันตัดความคิดที่มันแบบ
อืม
toxic ใช่มันแล้วมันโฟกัสในสิ่งที่มันแบบจำเป็นจริงๆนะตอนนั้นนั่นจริงว่ามันมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วน่าจะเหมาะกับเด็กรุ่นใหม่มากๆเลยนะคะจริงๆแล้ว
ฟุ้งซ่าน โอเคอันนี้เราก็มาฟังในเรื่องราวก่อนที่เราจะได้เริ่มเต้นกันจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเต้นดูแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีว่ากระบวนการเต้นที่น้องแยมจะพาพี่จันจิหรือว่าน้องๆคนอื่นๆที่อยากจะมาลองเรียนรู้อะเนาะมันเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวจะมาถามความรู้สึกของพี่จันจิว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เออ ได้เลยค่ะค่ะ
ตื่นเต้นอ่ะอย่าผิดหวังนะ
ไม่ไม่มีความผิดว่าไม่มีการการคาดหวัง
ไม่มีถูกผิดเออเอาเป็นกระบวนการดีกว่าให้เป็น
ใช่ไม่มีถูกผิดสิ่งที่ต้องพูดก่อนเลยว่าทุกๆอย่างที่เราทำอยู่ที่เราว่าแบบผลมันจะออกมาไงมันคือถ้าเราภูมิใจคือจบ
งั้นพร้อมลุยกันยัง
เอาละค่ะ
ไปงั้นไปกันต่อ
พร้อมค่ะ
เดี๋ยวพี่จะมาสัมภาษณ์ตอนที่เสร็จแล้วขอบคุณมาก
ได้เลยได้ ค่ะ
เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ
ว้าสี่สิบนาทีเอ้ยใหม่มากอะไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย
สบายสบายนะพี่จันจิ
หนึ่ง กิจกรรมที่เรากำลังจะทำกันนั้น
ไม่ต้องเก่งสบายสบายแบบว่า
มันคือการเคลื่อนไหวที่ออกมาจากร่างกายภายนอก
บอกตัวเองก่อน อันนี้สบายอยู่
และถ้าหากเธอรู้สึกและตอนนี้ เราจะลองให้เธอลองซ้อมการเคลื่อนไหวร่างกายของเธอแบบง่ายๆกันก่อนนะ
ลุกขึ้นวิ่ง เราวิ่งรอบห้องค่ะวิ่งรอบห้อง
เริ่มต้นด้วยการลองเดินไปรอบๆห้องก่อนเลย
เดินเดินก่อนก็ได้เดินก่อน พี่จันจิฝึกอ่ะ
ฟังเสียงเพลงและเสียงจังหวะของเพลง แล้วสนุกไปกับมันดู
สามารถแบบว่า acting แบบว่าสวยงามได้นะพี่จันจิ เอ้ยมันจะเล่นแรดนิดนึงอ่ะแยม
ตอนนี้ลองเปลี่ยนจากเดินเป็นวิ่งดูสิ
วิ่งได้เลยค่ะ
วิ่งให้เร็วขึ้นเรื่อยๆ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย จะจบแล้วจะจบแล้ว อืม
ลองเดินไปรอบๆด้วยก็ได้
เออดีดีน่ารัก เอาแบบนี้แหละแบบนี้แหละ ดีน่ารักอ่ะ <laughs> ชอบชอบ เฮ้ยเจ๋งมีความครีเอทีฟมาก
จากนั้นให้เธอหยุดการเคลื่อนไหว
ดีค่ะ
ให้เดินกลับมาหาที่นั่งของเธอ และค่อยๆนั่งลงช้าๆ
อ่าแล้วก็นั่งได้เลยค่ะ
และนั่งตรงนั้นสักพักเพื่อผ่อนคลายร่างกายสักหน่อย ให้เธอบอกรักเด็กน้อย
กอดแน่นได้อีกนะ
ด้วยการเคลื่อนไหวมือและแขนในแบบที่เธอต้องการ เธออาจจะขดตัวในท่านั่งชันเข่าแล้วกอดตัวเองแน่นๆ หรือใช้ สาม ค่อยๆกลับเข้ามาในห้อง รู้สึกสดชื่นตื่นตัวมีพลังเต็มเปี่ยม และค่อยๆลืมตาได้
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีค่ะ มันแบบสิ่งเสี่ยงอะหลับตา
อ๋อเหมือนกลัว
เออมันสิ่งเสี่ยงอะเออใช่
หรือกลัวว่าจะไปเดินชนกับอะไรใช่ไหม
แต่ว่าจริงๆก็คือแบบมีน้องมีน้องแยมอยู่ก็เลยแบบเอามันสนุกดีเออใช่ใช่
โอเค เอแล้วยังขอถามได้ไหมคะว่าทำไมอยู่ๆถึงมีอาการร้องไห้
โอ้นึกนึกถึงพ่อค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าที่บอกว่าเรื่องเรื่องซึมเศร้าคุณพ่อเป็นซึมเศร้า ขั้นรุนแรงแล้วก็เป็นไบโพล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราแบบนึกถึงเขาแต่แบบมันนึกถึงช่วงเวลาที่ดีใช่ไหมก็ช่วงเวลาที่แบบไปดูคอนเสิร์ตกันอะไรเงี้ยแล้วเขาก็นั่งแบบดูกันโรเซสอะไรเงี้ยเออตอนเราพาตัวเองไปนั่งแบบนั่งกับพี่สาวไม่ก็นึกนึกถึงตอนที่แบบเขาป่วยอยู่แต่เป็นช่วงเวลาที่เขาเหมือนแบบเหมือน happy ที่สุดแล้วแบบเหมือนแบบเขานั่งมีความสุขอยู่ในบ้านต่อให้นั่งอยู่บนแบบเตียงพยาบาลอะเอออยู่ในบ้านนะแต่ว่าเขาก็เออ happy อะตอนนั้นมันเป็น moment ที่แบบดีเวลาแบบนึกถึงให้นึกถึงอะไรก็จะนึกถึงป่า
มันมีอะไรที่เกิดการเปลี่ยนแปลงบ้างสักเล็กน้อยไหมคะหรืออะไรที่รู้สึกว่ามันเออมันเปลี่ยนเยอะเหมือนกันเลย
จริงๆมันเหมือนเราไม่ค่อยใช้เวลาอยู่กับตัวเองจริงๆเราคิดว่าเรามีเวลาพักผ่อนแล้วก็เล่นโซเชียลดูอะไรที่เราอยากดูใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วคือเราไม่ได้มาดูความรู้สึกตัวเองหรือว่าดูร่างกายตัวเองหรือว่าเออปลดปล่อยตัวเองจริงๆอ่ะเหมือนเราไม่ได้ทำสมาธิกับมันจริงๆมันเลยทำให้พอเราทำตรงนี้เรารู้สึกว่าเออร่างกายมันแบบสบายขึ้นแล้วเราสังเกตตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าตอนนี้เป็นยังไง รู้สึกยังไงได้เหมือนรู้จักตัวเอง
กลับมาดูตัวเองมากขึ้นใช่ไหม
วันนี้ใช่ใช่กลับมาดูตัวเองมากขึ้นค่ะ
เหมือนที่ผ่านมาเราอาจจะลืมตัวเองไปว่าตัวเองรู้สึก่ยังไง
ใช คือเราก็รู้เป็นคนสังเกตความรู้สึกตัวเองแต่แบบบางทีมันก็ไม่ได้สังเกตใช้เวลากับมันขนาดนั้น
ตลอด แต่พอเข้ากระบวนการนี้ได้เหมือนได้แบบสำรวจเต็มที่เลยสี่สิบนาทีนี้อะไร
เออสำรวจตัวเองอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ทำให้รู้ว่าหลับตาเต้นมันเป็นอะไร <laughs> น่ากลัวมาก <laughs> ต้องมีผู้ช่วยอยู่ข้างๆแหละมันก็เลยทำให้แบบความน่ากลัวเป็นเรื่องแบบสนุกติว่ามันเป็นมันกิจกรรมที่แบบ therapist ตัวเองเบาๆเนอะไม่ใช่การเต้นจ๋าคือใครที่ไม่สามารถจะเต้นได้ก็สามารถมาเข้าคลาสนี้ได้เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องโชว์ว่าตัวเองเก่งขนาดไหนแต่มันเป็นการเหมือนได้ปลดปล่อยตัวเองมากกว่าจินตนาการบ้างอะไรเงี้ยบางทีเราอาจจะขาดการจินตนาการเราอาจจะอยู่กับความเป็นจริงแล้วก็จินตนาการแต่เรื่องไม่ดีพอมันพอมันมีคนที่คอยบอกเราว่าไหนลองจินตนาการในทางที่ดีซิมันแบบมีความสุขอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้คนได้จินตนาการเพราะว่าถ้าพูดถึงคนเป็นซึมเศร้าพี่สาวจริงๆจะชอบชอบบอกว่าเขาจะได้ยินเสียงตลอดเวลาแบบใครพูดกับเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นบางทีการที่มีเสียงที่แบบพูดสิ่งดีๆขึ้นมาเขาอาจจะแบบมีโมเมนต์ที่ดีขึ้นสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยค่ะมันมันก็ช่วยได้
อ่า ขอบคุณพี่จันจิมากเลยนะคะ
ใช่ <laughs> ยินดี
มีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมคะอยากพูดเพิ่มเติม
เพิ่มเติมหมอเพิ่มเติมอยู่ว่ามันต้องทดลองไปเรื่อยๆจากคนที่เขาประสบปัญหาจริงๆเพราะตัวจริงๆอ่ะไม่ไม่ได้มีปัญหามันเลยสนุกสนานกับการทำถ้าคนที่มีปัญหาในเรื่องของโรคซึมเศร้าอ่ะเราก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะกล้าหลับตาแล้วเดินไหมเออเพราะมันเป็นอะไรที่เราไม่รู้นะว่าเขาจะกลัวหรือเปล่าการขยับตัวต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะมีการสอนเขาก่อนที่จะได้ทำเวิร์กช็อปอันนี้เพราะเขาจะได้รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปอ่ะเขามั่นใจจริงๆค่ะยินดีค่ะ
อืม กระบวนการ ดีจังเลยพี่จันจิขอบคุณนะคะ ความรู้สึกของแยมบ้างไหมตอนแรกก็รู้สึกเกรงๆเหมือนกันว่าพี่จันจิจะอินไหมจะชอบเวิร์กช็อปไหมหรือว่าจะเบื่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกรู้สึกแบบมีความกังวลแต่พอเห็นพี่จันจิคือเหมือนแบบให้ความร่วมมือดีมากแยมก็เลยประทับใจมากๆค่ะรู้สึกว่าเอ้ยเวิร์กช็อปนี้มันไปต่อได้แล้วก็มีคอมเมนต์ของพี่จันจิให้แยมไปปรับปรุงแก้ไขเวิร์กช็อปเพิ่มเติมใช่แยมรู้สึกว่าพี่จันจิแบบเปิดใจมากเลยอะแบบว่า
เออ อ่า อ่าค่ะ ใช่ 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 เออต่อให้คนในห้องเยอะขนาดไหนแบบเอาวะอย่างเงี้ย
อืม ใช่แบบ คือจากที่ยามเรียนจิตวิทยานะ คือถ้าเกิดว่าน้ำตาไหลได้แสดงว่าเขาเปิดใจที่จะแบบทำกระบวนการจริงๆ
เออ อ่า ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาแบบเหมือนกับว่าไม่ได้เปิดใจจะทดลองอ่ะเขาจะแบบเก็บความรู้สึกไงเออเดี๋ยว่พอเห็นพี่จันจิแบบเปิดใจอ่ะยามก็เลยแบบประทับใจมากเดี๋ยวพี่จันจิยามขอให้พี่จันจิเซ็นลายเซ็นเลย
อ๋อเหรอ ใช่ใช่ ใช
เซ็นตรงหน้าผากยามเลย
โอ๊ยตายแล้วล้างออกเปล่า
ล้างออกอายไลเนอร์อายไลเนอร์
อ๋ออายไลเนอ
เซ็นโชว์เซ็นโชว์
ร์ เธอให้ฉันเขียนอายไลเนอร์ให้ใหม่ดีกว่าไหมเขียนหน้าผากเหรอ
เลย ขอบคุณนะคะเขียนหน้าผากเลย
โอ๊ยตายแล้วอะไรนะ
แล้วตัวใหญ่ๆนะ
เอาหัวใจให้หนึ่งดวง
เอ้ยขอบคุณค่ะเห็นไหมคะทุกคน
นี่อายไลเนอร์เหรอทำแน่ใจนะสรุปล้างไม่ออก
อายไลเนอร์ น่ารักไหมคะทุกคน ว่าตอนแรกมานี่แบบยังง่วงๆอยู่นะคะ
มันเป็นอย่างนี้ประจำค่ะในพอมันเหมือนอย่างที่บอกว่าเวลาพี่จันจิจะไปเข้าคลาสเต้นก่อนเริ่มมันก็จะเป็นคนยมๆเนี่ยแต่พอได้เริ่ม
โอเค ยมอ๋อเรียกว่ายมยมโอ้ได้ศัพท์ใหม่แฮชแท็กยมยม
ใช่ พอ ยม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 แล้วพอเราได้เริ่มทำจริงๆอ่ะเราก็จะได้ขยับได้รู้สึกมันก็จะมีสารต่างๆหลั่งออกมานั่นแหละมันก็เลยทำให้ความรู้สึกต่างกันนะคะ
จีจะแนะนำเขาว่าไงแบบ
มาเลย <laughs> มาลองเลยเพราะว่าการที่ได้เรียนกับคนที่เขาเข้าใจกันจริงๆมันจะทำให้สิ่งเหล่านั้นมันมันมีคุณค่ามากขึ้นเนอะเราก็จะ treat เขาด้วยความเข้าใจจริงๆน้องเขาเรียนจิตวิทยาด้วยเขาก็จะได้รู้วิธีการพูดแล้วเขาก็รู้ความรู้สึกของเราพอเขาผ่านจุดนั้นมาแล้วอะค่ะ
ใช่ ยังอยากบอกพี่จันจิว่าเราทำกระบวนการนี้เพื่อให้คนมีความมีความมั่นใจแล้วก็มีมีการรักตัวเองมากขึ้นใช่ไหมแต่พี่จันจิมากระบวนการนี้กลับกลับกลายเป็นพี่พี่จันจิอะทำให้ยามรู้สึกภูมิใจมากขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นอันนี้ยามรู้สึกแบบประทับใจมากๆค่ะรู้สึกแบบเฮ้ยมันมันเป็นได้มันทำได้แหละอะไรอย่างเงี้ยมันมั่นใจมาก
อืม เออใช่ เออ มันทำได้ค่ะ การให้โอกาสตัวเองสำคัญมากๆลองให้ตัวเองได้ลองทำจริงๆลองพิสูจน์ให้เขาได้เห็นจริงว่าเออฉันทำไม่ได้จริงๆนะหรือว่าเออฉันทำได้เออหรือว่าฉันอาจจะทำได้ไม่ดีแต่ฉันชอบฉันแฮปปี้มากเลยให้โอกาสตัวเองได้ทำ เพราะว่าเพราะว่าจริงๆว่าสุดท้ายแล้วต่อให้เก่งไม่เก่งถ้าเราได้ลองทำเรามันจะได้รู้อะ
ใช่ต้องลองก่อน
ใช่แล้วก็จะภูมิใจในตัวเองด้วยว่าฉันทำแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่จันจิ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ